ก็วางชนได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นการสมมุติเหตุการณ์นะครับสมมุติเราเลื่อนได้เร็วเห็นไหมครับโป๊ะนะครับ หมุน เข้าเลย หมุนนะครับนี่นะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้อยากจะแนะนำ clamp กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเราเคยมีแนะนำกันหลายๆรุ่นแล้วนะครับ วันนี้ เรามี clamp ให้ท่านเพิ่มมาอีก 3 รุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ครับ ถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้า สินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะมี Quick Release นะครับรุ่นที่เป็นรุ่นประหยัดนะครับ ก็บีบนะครับแล้วก็เลื่อนสไลด์เนี่ยได้นะครับ บีบได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นตัวดันได้นะครับ ดึงออกแล้วก็สามารถดันออกจากกันก็ได้นะครับครับก็จะกลายเป็นตัวดันนะครับ ทาออกจากกัน แต่ราคานั้นย่อมเยาวมากนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ขาย 220 นะครับ 6 นิ้วนะครับเนี่ยฮะกระทัดรัด บีบ ใช้ได้นะครับครับ หรือจะเป็นรุ่นที่ งานหนักขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าจะหนักสักนิดนึง แต่ว่าอัดได้เต็มที่นะครับของไอวินหรือว่าเออร์วินนะครับ ราคาตัวนี้ก็ 800 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาสูงนิดนึง แต่เรื่องกำลังหรืออะไรนี่ก็อัดได้เต็มที่นะครับ ครับแต่วันนี้ผมมีแนะนำ bar clamp ที่เป็นลักษณะ Quick Release เนี่ยนะครับ แต่ว่าเป็น body อลูมิเนียมแล้วก็ Made in ไต้หวันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างราคาดีนะครับ แล้วก็คุณภาพดีมากนะครับ เบานะครับ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ อัดได้เต็มที่เลยนะครับ ปลดล็อกเนี่ยฮะ จะมีความสปริงขึ้นมานะครับ แล้วตรงคอตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยในการเป็น elastic ยืดหดได้ เนี่ยครับ กดเข้ามาได้นะครับ ยืดหดดียังไงนะครับ ยืดหดดีตรงที่ว่าถ้าสมมติงานของท่านเนี่ยมีการเคลื่อนตัวเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่ให้ตัว มันก็จะเหมือนสปริงนะครับ ตัวนี้มันจะแน่นอยู่ตลอดเวลา แม้ว่า งานเราคลายตัวนิดเนี่ยนิดหน่อย ระยะละเพี้ยนเล็กลงนิดหน่อย แต่ตรงนี้ ยังมีความเป็นสปริง ก็จะแน่นแน่นอยู่นะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะตรงนี้สามารถยุบตัวได้เห็นไหมครับ นะครับ ครับรุ่นนี้เนี่ยผมเอามาทั้งหมด 4 ไซส์นะครับ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วนี่บอกราคาไปเลยก็ได้นะครับ580 เห็นไหมครับ ราคาดีครับ ส่วนราคาเนี่ยบางท่านเนี่ยดูในวิดีโอแล้วบอกเอ้ยราคาวิดีโอเนี่ยทำไมไม่เหมือนกับบางครั้งเนี่ยมาหน้าร้านหรือว่ามาซื้อมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็อาจตรงนี้ราคาอาจจะเปลี่ยนได้ตามระยะเวลานะครับ อย่างเงี้ย6 นิ้วนะครับ แล้วไล่มาก็เป็น 12 นิ้วนะครับ ราคา 670 นะครับ มาหน้าร้านเดี๋ยวลดได้อีกนะครับ แล้วก็มา 24 นิ้ว นะครับ 840เห็นไหมครับแล้วก็36นิ้วนะครับ36นิ้วนี่ก็ยาวขึ้นมาเลยนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสามารถ เป็นตัวยกได้หรือว่าถอยได้ครับคือเราปลดล็อกตรงนี้นะครับ กดลงไปแล้วดึงออกมาเห็นไหมครับเนี่ยแล้วเราก็ไปเสียบที่ด้านท้ายนะครับ นะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกเห็นไหมครับกรณีอยากจะทางออกใช่ไหมครับอย่างเงี้ยครับดัน ดันเห็นไหมครับตรงนี้แล้วเราก็ ดึงออกเห็นไหมครับ นี่แหละครับเนี่ยแหละครับทางออกเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเลื่อนเลื่อนไปอันนี้คือการถ่างนะครับ หรือจะเป็นการยกนะครับเนี่ยฮะเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองยก นะครับยกได้เลยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ยกลอยขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ก็รับน้ำหนักได้พอสมควรนะครับตรงนี้ ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นไฟเบอร์กลาสดีนะครับแข็งแรงนะครับอัดเต็มที่ได้เลยนะครับลองดูนะครับ เนี่ยผมอัดเต็มที่เลยนะครับเนี่ยฮะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับมีการ ปลดออกได้นะครับเป็นดันก็ได้เป็นอัดเข้าหาก็ได้หรือว่าอัดออกก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ความแข็งแรงของตัวนี้ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างทนต่อแรงอัดนะครับก็มั่นใจได้นะครับอันนี้ผมเอามาทั้งหมดเนี่ย4ไซส์เหมือนกันนะครับไซส์เล็กสุดเนี่ยเป็นไซส์6นิ้วนะครับเป็นไซส์ที่นิยมกันนะครับเนี่ยฮะ450ครับอันนี้เป็นราคาในช่วงนี้นะครับเนี่ยฮะ อัดเถอะผมว่าอันนี้น่าจะสะดวกนะครับแล้วก็อัด ได้รวดเร็วนะครับนี่ครับครับมีเสร็จแล้วก็เป็น300มิลหรือ12นิ้วนะครับแล้วก็ไล่มาอีกไซส์หนึ่งเป็น18นิ้วนะครับ450มิล แล้วก็ยาวสุดก็เป็น3แล้วก็มาอีก24นิ้วนะครับแล้วก็มาถึง36นิ้วหรือว่า900มิลก็อัดพวกไม้กลุ่มที่อยู่ประมาณ80เซนซะมากกว่านะครับเนี่ยครับได้เลยนะครับ clamp อีกกลุ่มหนึ่งที่เรามีจำหน่ายเป็นรุ่นประหยัดก็คือพวกกลุ่ม F Clamp แบบนี้นะครับ F Clamp ที่เราจำหน่ายอันนี้เราก็นำเข้าเองขายเองนะครับก็ราคาย่อมเยานะครับอย่างนี้200กว่าบาทนะครับ แขนเนี่ยจะเป็นแขนก้านที่หนักนะครับแล้วก็จะมีลอนด้วยนะครับแบบเรียบเนี่ยมันจะรูดง่ายนะครับถ้าเป็นF Clamp เนี่ยฮะอย่าง Irwin หรือ Irwin เนี่ยเขาดีอยู่แล้วนะครับ ราคาอาจจะสูงสักหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ดีมากนะครับงานหนักได้เต็มที่เลยนะครับ ครับถ้าเกิดกลุ่มที่เราจำหน่ายอยู่แล้วก็คือรุ่นถูกหรือว่าประหยัดเนี่ยแหละครับกับรุ่นราคาสูงหน่อยแต่ว่าวันนี้เรามี bar clamp อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนนี้เราเคยเอาเข้ามารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น เหมือนต่างประเทศเขาใช้กันนะครับอันนี้เรียกว่าเป็น Bar clamp แบบ parallel นะครับก็คือว่ามันจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า รับงานหนักได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีอธิบายครับตัวนี้เขาลื่นนะครับเนี่ยฮะเขาจะมีลูกปืนหรือว่าเป็นลูกกลิ้งอยู่ในนี้นะครับประคองรางอยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยฮะความดีก็คือจะลื่นนะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีนะครับแล้วก็ตัวนี้ระบบเขาค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ bar clamp รุ่น Parallel ตัวนี้นะครับผมนำเข้าจากไต้หวันนะครับเป็นของไต้หวัน Made in ไต้หวันนะครับขนาดเนี่ยผมเอามา3ไซส์12 24 แล้วก็36 นิ้วนะครับเป็นสั้นกลางยาวนะครับส่วนราคาเนี่ยแพงสุดก็ตัวนี้ 1,250 นะครับถูกสุดก็ตัวนี้850นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันอีกทีนะครับ ครับอย่าง Quick Release หรือว่า Quick Grip รุ่นนี้นะครับของ Irwin เราก็มีจำหน่ายนะครับตัวนี้800กว่าบาทนะครับในท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวของเรานะครับ ก็เป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นย่อมลงมาแต่ถ้ารุ่นหนักของเขาเนี่ยของ Irwin นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Heavy หนักหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็น ไฟเบอร์กลาสเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะยกเปรียบเทียบกับของเราที่เรานำเข้ามานะครับนี่ครับเป็นไต้หวันเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น18 นิ้วเห็นไหมครับเทียบใกล้ๆนะครับตัวนี้ งานก็ประมาณนี้นะครับของไอวินหรือว่าเออร์วินแต่ของเราตัวนี้800กว่า ของเรา600กว่า600ต้นๆ640นะครับตัวนี้ฮะอัดได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ กรณีที่เราจะบีบไม้บางท่านที่เป็นมือใหม่ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงครับสมมติเราจะประกบไม้2ชิ้นที่เข้าด้วยกันหรือว่าอัดเข้ามุมนะครับเนี่ยฮะเราก็บีบนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็หนีบแล้วเราจะยิงแม็กหรืออะไรก็ว่าไปเงี้ยครับเนี่ยฮะ เวลานั้นเราคลายล็อกเราปลดตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะอาจจะเด้งแป๊กออกมานะครับ ครับสำหรับตัว bar clamp รุ่นนี้นะครับก็สนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราตามรหัสที่ขึ้นหน้าเว็บเลยนะครับ อย่างกลุ่มพวก6นิ้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ ใช้บ่อยนะครับอย่างเช่นบางทีเราจะใช้บีบ clamp ทำรั้วอย่างเงี้ยหัวท้ายใช่ไหมครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยฮะมันจะง่ายกว่าสะดวกนะครับ นี่ฮะบีบ clamp อย่างเงี้ยก็ สะดวกหรือบางทีกรณีที่มือเราไม่ว่างใช่ไหมครับมือเราอาจจะต้องจับหรือว่าตำแหน่งอะไรเราข้อดีคือของการที่บีบก็คือมันจะบีบเข้ามาเองนะครับเนี่ยฮะเราไม่ต้องเราอีกมือนึงเราประคองชิ้นงานไว้อย่างเงี้ยครับเราก็บีบเห็นไหมฮะ ทีนี้หลายท่านถามว่าเอ๊ะเรามีแคมป์หลายขนาด จำเป็นไหมก็ บอกอย่างนี้นะครับบางทีตัวสั้นเนี่ย เราบีบเล็กๆน้อยๆเนี่ยคล่องตัวฮะ มันก็จะสะดวกแต่ถ้าตัวยาวถ้าเราซื้อตัวยาวทีเดียวเลยมันก็ดีถามว่าบีบได้ไหมมันก็บีบได้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราจะแต่มันจะเก้งก้างนะครับมันจะยาวสูงขึ้นมาแต่ ตัวสั้น จะเสียเปรียบตรงที่กรณีเรามีงานยาวๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับสมมติผมจะบีบตู้ตัวนี้นะครับ ประกอบตู้อย่างเงี้ยฮะถ้าเรามีตัวยาวอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้เปรียบนะครับแต่ยิงปืนลมหรือว่าจะยิงเกียร์ปล่อยเนี่ยฮะตู้เนี่ยฮะบางทีเรามีตัวยาวเราก็จะบีบเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย นะครับเนี่ยฮะ เราบีบ แล้วเราก็ทำงานบนนี้อย่างเงี้ยฮะนี่คือการมี clamp ที่หลายไซส์เนี่ยก็จะมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ทีนี้หลายท่านถามผมควรจะมีไซส์ไหนดีนะครับ clamp อย่างน้อยตัวสั้นๆเนี่ยท่านเก็บไว้อย่างละคู่ก่อนก็ได้ครับหรือว่าไซส์ที่เปลี่ยนไปสั้นกลางยาวอะไรทำนองนี้นะครับ คู่ มีแบบ1คู่ก็คือบีบหัวแบบบีบท้ายแบบนี้ครับช่วยกันล็อกนะครับ หรือว่าไซส์6นิ้วนะครับแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้จะ ให้ความแข็งแรงกว่านะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับอลูมิเนียมปกติไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอลลอยหมายถึงว่าเขาจะผสมความแข็งมากกว่าปกตินะครับตรงนี้เนี่ยเป็นตัวไต้หวันนะครับ made in ไต้หวันเหมือนกันนะครับตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้6นิ้วนะครับบีบคล่องๆตัวนี่ฮะบีบตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะมีตัวคอตรงนี้มีสปริงเขาจะช่วยเป็น elastic หรือว่าสปริงช่วยดันให้แน่นตลอดเวลาเนี่ยฮะ นะครับ เวลาปลดนะฮะคอเขาจะแน่นเพราะว่าถ้าเกิดมีการคลายตัวของชิ้นงานเมื่อไหร่แต่ตรงคอสปริงเนี่ยยังอัดให้แน่นตลอดเวลานะครับท่านก็มั่นใจได้ว่าชิ้นงานของท่านแต่แน่นอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับไปมีทั้งหมด5ไซส์นะครับ6นิ้ว12นิ้ว18 24นิ้วแล้วก็36นิ้ว36นิ้วก็90เซน900มิลก็ใช้สำหรับงานที่ต้องการความยาวขึ้นมานะครับตรงนี้บางทีเราล็อกอย่างเงี้ยครับหน้าโต๊ะถ้า80เซนอย่างเงี้ยอย่างหน้าโต๊ะตัวนี้80เซนก็ล็อกได้เลยนะครับ เพียงพอนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราจะล็อกนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานครับแต่ clamp มันเป็นอะไรที่ใช้เยอะใช้มากนะครับแล้วก็มีเท่าไหร่อย่างที่เขาบอกครับมันก็ไม่พอนะครับเริ่มต้นที่ตัว6นิ้วเป็นตัวที่ใช้บ่อยนะครับนี้ครับกลุ่มนี้ก็จะเหมือนกันนะครับสามารถปลดนะครับโดยการกดและดึงออกเปลี่ยนมาเป็นการดันได้นะครับการดันเนี่ยใช้งานได้หลายหลายลักษณะนะครับนี่นะฮะปลดกดเข้ามาเขาจะมีล็อกเนี่ยนะครับ แล้วเราก็สามารถยกได้นะครับยกน้ำหนักได้เยอะๆนะครับสำหรับราคานะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในอนาคตนะครับแต่ณวันนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้6นิ้วเริ่มต้นที่580นะครับแล้วก็ไล่มา670ไล่ไปเรื่อยนี่24นิ้ว840จนกระทั่ง36นิ้วนี้ก็1,000 กับ 50ครับราคาสินค้าถ้าเกิน 1,000 บาทสำหรับเว็บไซต์เราเราก็ส่งให้ฟรีนะครับสำหรับ bar clamp กลุ่มนี้เนี่ยคิดว่าอธิบายกันมากพอสมควรนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีแนะนำสำหรับ Made in ไต้หวันอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นกลุ่ม bar clamp ที่เป็น Parallel นะครับ Parallel ตัวนี้เนี่ยข้อดีที่เห็นชัดเจนก็คือเขาจะมีฐานตั้งนะครับ เวลาเราจะเพาะไม้หรือว่าเราจะตั้งประกอบเนี่ยก็ง่ายนะครับ ตรงนี้ เนี่ยฮะแล้วการเลื่อนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับการเลื่อนอย่างนี้ลื่นดีมากเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีลูกกลิ้งนะครับประคองก้านไว้เลยก้านบาร์เนี่ยนะครับ ครับสำหรับระบบล็อกตรงนี้ทำงานยังไงตรงนี้เขาจะลื่นมากอย่างที่บอกนะครับเลื่อนง่ายนะครับแต่พอเขาชนกับชิ้นงานเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราหมุนตัวนี้นะครับตัว ด้านในตรงนี้นะครับเขาจะมีการงัดกันขึ้นมาเลยในนี้เขาจะแน่นเลยฮะไม่มาตรงนี้เขาจะเป็นการ เคลื่อนที่แทนนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกทีนะครับเลื่อนสมมติตัวนี้ได้ที่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเลื่อน เห็นไหมครับตรงนี้เขาจะการเลื่อนเขาจะเป็นการตัวนี้กับตัวนี้นะครับเขาจะมีการ เป็นสปริงขึ้นมาออกมาเนี่ยครับเป็นเกลียวนะครับผมตัวนี้ หรือว่าเราจะมาเพาะไม้บีบไม้ด้านบนนะครับข้อดีคือตัวนี้เขามีตัวชนให้ stopper ด้านบนนะครับ ชนไปนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ล็อกตัวนี้ง่ายไหมครับตรงนี้แข็งแรงนะครับ ปึ๊กเลยสำหรับแป้นยางนะครับตรงนี้ให้มาทั้งบนและล่างเหตุผลก็เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เขาสามารถจะเป็นตัว ถ่างออกหรือว่าดันได้หรือว่ายกของได้นะครับโดยการนะครับเดี๋ยวเราเอาตรงท้ายนี่ขยับออกนะครับ เนี่ยครับง่ายนะครับเสร็จแล้วเราก็พลิกเข้ามานะครับเป็นตัวนี้ แค่นั้นเองนะครับตรงนี้แหละครับอันนี้เราก็เปลี่ยนไปเป็นตัวดันได้แล้วนะครับสมมุติเราจะเป็นตัวยกนะครับตรงนี้นะครับผมดันให้ดูครับ เนี่ยนะครับ แค่นั้นนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะครับยกขึ้นมา เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะลอยขึ้นมาเห็นไหมครับถ้าเราจะยกหรือว่าจะทำการอะไรน้ำหนักเยอะๆตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้จะเป็นเกลียวจะได้แรงเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเป็นแบบ Quick Release ขึ้นอยู่กับแรงบีบของเราแต่ว่ามันก็จะสะดวกกว่านะครับแต่กำลังจะได้สู้แบบเกลียวไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านเลือกเอา ตามที่ถนัดหรือว่าชอบเลยนะครับ สำหรับตัวก้านที่หัวเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยฮะมันเป็นอัลลอยที่มีความแข็งแรงมากตัวนี้ฮะตัวนี้เขาจะเป็นหล่อมาเป็นครีบเลยนะครับตรงนี้เขาจะอัดได้แรงกว่านะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ตัดความกังวลเรื่องน้ำหนักที่ เกิดแรงรับบนนี้นะครับสู้ได้ ส่วนก้านเหล็กตรงนี้นะครับบาร์ตรงนี้เขาตีเป็น ร่องอยู่ตรงกลางนะครับร่องอยู่ตรงกลางเนี่ยเพราะว่าให้เกิดความแข็งมากกว่าปกตินะครับถ้าเราจะบีบอย่างกรณีถ้าเราจะบีบประกอบตู้เนี่ยฮะตัวนี้เขามีตัวรับเห็นไหมครับง่ายครับเนี่ยครับล็อกได้เลยนะครับเสร็จแล้วบีบ ตัวนี้พอบีบปุ๊บตรงนี้พอตรงปุ๊บเขามีแรงดันแรงดันข้อดีก็คือยางตรงนี้เขาจะรับเต็มหน้านะครับรับเต็มหน้ามันก็จะตรงไปแต่ถ้าเป็นกดปุ่มเดียวบางทีมันจะโค้งนะครับถ้าเป็นน้ำหนักลงจุดเดียวนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็มีตัวรับ แข็งแรงครับผมตัวนี้ครับ ยกได้สบายนะครับแข็งแรง ครับแต่อีกงานหนึ่งที่เด่นเลยนะครับก็คือว่าด้วยความที่ข้างล่างเขามีตัวตั้งได้อย่างเช่นตัวนี้เราจะเพาะไม้หรือว่าต่อไม้เป็นแผ่นนะครับเนี่ยฮะเราก็ ก็วางชนได้เลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นการสมมุติเหตุการณ์ครับสมมุติออกกันแล้วความที่เขามีตัวเลื่อนนะครับด้านล่างเราเลื่อนได้เร็วเห็นไหมครับโป๊ะนะครับหมุน เข้าเลยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยฮะ แน่นเลยนะครับเข้าเลย ยกนะครับนิดนึงเลื่อนหมุนเนี่ยครับ ความคล่องจะได้เปรียบกว่ารุ่นทั่วไปเนี่ยฮะ หมุนนะครับนี่นะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับตรงนี้ ครับเสร็จแล้วเราจะล็อกด้านบนด้วยก็ได้นะครับอย่างเงี้ยฮะ นะครับเราล็อกใช่ไหมครับง่ายนะครับอย่างเงี้ยเลื่อนครับความลื่นก็ล็อกเนี่ยได้เลยนะครับ ก็กลายเป็นล็อกด้านล่าง3แล้วบนประคับบนอีก2อย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็นการล็อกด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะครับนะฮะ ครับบนหัวบนท้ายนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นล็อกแบบนี้ล็อกทั่วไปอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยก็ล็อกสะดวกนะครับ เข้าไปล็อกหมุนนะครับล็อกได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แข็งแรงนะครับ ครับผมก็เป็นการแนะนำสำหรับแคลมป์3กลุ่มเนี่ยนะครับเป็นแคลมป์ที่เรานำเข้ามาจากไต้หวันนะครับ Made in ไต้หวันนะครับรุ่นนี้ถ้าเกิดรุ่นแรกก็เป็นกลุ่มประหยัดนะครับจากจีนก็ราคาถูกหน่อยแต่อันนี้ถ้าเทียบกับคุณภาพกับราคาคิดว่าน่าจะถูกใจสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกของเราไทยคาร์เพนเตอร์นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม